แต่ในที่นี้ไปกันที่ภาคใต้ดีกว่า
ค่ะ
ไปกันที่อำเภอแว้งนราธิวาส
จังหวัดนราธิวาส
<laughs> ย้อนความกลับไปเมื่อตอนเย็นๆของวันเสาร์
ใช่ค่ะบอกประมาณ
เสาร์ยี่สิบเอ็ด
สิบแปดจุดสามศูนย์ ใช่ค่ะ
เสาร์ยี่สิบเอ็ด
สิบแปดจุดสามศูนย์ น โดยประมาณ
มีชายชุดดำยี่สิบคน
ใช่ค่ะ
บุกเข้าไปที่ ที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา
อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
จับเจ้าหน้าที่สี่คน
มัดเลยมัดมือมัดเท้าด้วยนะอืม
เผาบ้านพักสี่หลัง
ใช่ค่ะ
ระเบิดตู้เซฟ
ปล้นปืนไปได้สิบสองกระบอกเอาไปเกลี้ยงเลย
ไอ้ที่ระเบิดตู้เซฟ เหตุผลก็คือจะเอาปืน
ใช่เอาไปเกลี้ยงเลย
สิบสองกระบอก
ใช่ค่ะแล้วก่อนไปเดี๋ยวยังเผา
เอาปืนไว้ในตู้เซฟดังนั้นถ้าจะปล้นปืนก็ต้องระเบิดตู้เซฟ เพื่อที่จะเอาปืนออกไป
ค่ะแล้วก่อนไปเนี่ยเผาบ้านพักอีก
โอเค
อืม
ไม่แค่นั้นครับชายชุดดำยังวางระเบิดสามลูกสกัดการติดตามของเจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่ค่ะแม่ต้อง
อันนี้อันนี้ก็คือภาพรวมๆมันก็มีคำถามกันอยู่เยอะมันก็มีคำถามกันอยู่เยอะ นับไปนับมานะ คุณแมวสาวเชื่อไหมครับว่า
เกิด ค่ะ
ปฏิบัติการปล้นปืน จากที่ทำการอุทยานจากที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ก็สังกัดกรมอุทยานได้แหละ
ใช่ค่ะ
ปฏิบัติการปล้นปืนจากที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจากที่ทำการอุทยานทางภาคใต้
ค่ะ
มันได้หายไป สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วนะ
มันเงียบไปเลยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถูกไหม
มันหายไปแล้ว สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วมันย้อนกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไร
ค่ะ
ฝีมือใครต้องการที่จะนำไปสู่อะไร
ค่ะ
ดังนั้นเราจะย้อนเหตุปล้นปืนอุทยานภาคใต้กันสักนิดหนึ่ง
งั้นย้อนถอยกลับไปไกลสักนิดนึงยังจำเหตุการณ์เหล่านั้นได้หรือไม่ตั้งแต่ปีสี่ห้าค่ะพี่ดนัยอืม เริ่มจากนี่เลยเดือนมิถุนายนระบุวันที่ก็ได้ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ
เกิดเหตุปล้นปืนไปสามสิบสามกระบอกนะคะจุดที่เกิดเหตุก็คืออุทยานบางลางนะคะจังหวัดยะลาค่ะตอนนั้นที่ยะลา
ครับ
ต่อมาเชิญค่ะ
ต่อมาต่อมา
ต่อมานะคะเป็นสิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าปีเดียวกันปล้นปืนไปแปดกระบอกนะคะเกิดที่อุทยานสีโปนราธิวาสค่ะ
และและและ ห่างห่าง ถัดไปสองปีก็คือตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก็เกิดเหตุปล้นปืนอีกหนึ่งกระบอกจาก
อุทยานบูโดสุไหงปาดีนราธิวาสเหตุเกิดยี่สิบตุลาสี่เก้า
ขอแทรกนิดหนึ่ง
ค่ะ
สี่ ปีสี่ห้าเขาปล้นปืนสองครั้งใช่ไหมครับจากอุทยาน
ค่ะ
ปีสี่เจ็ดเกิดเหตุการณ์สะท้านสะเทือนไปทั้งประเทศ ปล้นปืนเป็นร้อยกระบอกนะ
ค่ะ
จากค่ายทหารที่ชื่อค่ายปิเหลง
ค่ายปีเหลง
ค่ายปิเหลง
ค่ะ
นราธิวาสที่เจาะไอร้อง
อืม อ๋อถ้าบอกที่เจาะไอร้องทุกคนจะนึกได้เจาะไอร้อง
เจาะไอร้อง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อันนั้นได้ไปเยอะ
นั่นอุ้ยหลายร้อยกระบอกนะ
แต่เผอิญไม่ใช่เป็นเขตอุทยาน
แต่เป็นการปล้นค่ายทหาร
อืม ค่ายทหารครั้งใหญ่
ถัดมาอีกทีตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กลุ่มผู้ก่อ กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบก็ย้อนกลับไปปล้นปืนอีกครั้ง
อุทยาน
อุทยานบูโดสุไหงปดี
บูโด
แล้วก็หายไปเลยนะหายไปสิบ สิบแปดปี
จากสี่เก้าจนมาเกิดเหตุล่าสุดเสาร์ที่ผ่านมาก็คือหกเจ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดกันยายนหกเจ็ดปล้นปืนไปได้สิบสองกระบอกนะคะเกิดเหตุในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาราบาราจังหวัดนราธิวาสค่ะ
คำถามก็คือเกิดอะไรขึ้น สิบแปด สิบเก้า ปีไม่เคย
เกิดมาก่อนในเขตอุทยานนะ
ไม่เคยย้อนกลับมาปล้นปืนในเขตอุทยานในเขตรักษาพันธุ์สัตว์
ค่ะ
แปลก
ค่ะ
แปลกก็มีคำอธิบายเยอะมีคนพยายามอธิบายเพราะมันเป็นจุดเปราะบางเพราะมันเป็นพื้นที่อ่อนไหวเป็นเพราะเจ้าหน้าที่อุทยานเขาไม่สู้เป็นเพราะเยอะแยะกันไปหมด
นั่นสิ อืม ค่ะ
มันก็คิดกันไปได้เยอะ
อืม
ทุกแนวการวิเคราะห์อาจจะถูกหมดก็ได้
ค่ะ
แต่แต่แต่ มีคนตั้งข้อสังเกตคือในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุชายชุดดำบุกไปปล้นปืนที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาราบาลาเนี่ย ตามตามข้างทางมีการขึ้นป้ายมีการขึ้นป้าย
ค่ะ
ข้อความแปลกๆไปดูป้ายข้างทางในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาสักนิดสิครับเขาขึ้นด้วยข้อความอะไร
อืม นี่เลยทำป้ายแบบเขียนดิบๆแบบนี้มาเลยนะคะคืนทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่าแด่ผู้ครอบครองที่แท้จริงแปลว่าอะไร
กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเขายืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ มาลายูปาตานี
ค่ะ
รัฐไทยไม่ใช่เจ้าของพื้นที่
เขาเลยมาทวงคืนเหรอคะ
มาแย่งชิงพื้นที่ของเขาไป
เขาเลยทวงคืนเหรอคะ
เขาก็ทวงคืนเขาอะไรก็ว่ากันไปแต่อยู่ๆมีป้ายขึ้นข้างทางด้วยข้อความทวงคืนทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ
น่าตั้งข้อสังเกต
ใช่ค่ะ
และก็ต่อด้วยการปล้นปืนที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เสาร์ที่ผ่านมายี่สิบเอ็ด
เราก็ไม่ทราบสิครับว่าเป็น
เชื่อมโยง
เป็นอะไรที่มีความเชื่อมโยงกันหรือไม่เอาเอาเป็นว่าเป็นข้อสังเกตก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปให้มันไกลขึ้นไปอีก ย้อนกลับไปให้ไกลขึ้นไปอีก
แต่เป็นปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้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 
แปดเมษาใช่ไหม ค่ะ
แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
วันนั้น BRN BRN เป็นขบวนการเอกราชชาติมาลายูปัตตานี
ค่ะ
ไม่ต้องขยายความนะ จะเรียกเขาโจรใต้จะเรียกเขาผู้ก่อความไม่สงบ จะเรียกเขาอะไรอย่างไรก็สุดแต่ใจใครยืนอยู่ตรงไหนแล้วมองเขาอย่างไร ในที่นี้เราหมายถึงขบวนการ BRN
ค่ะ
แปด เมษายน หกเจ็ด BRN ได้ทำคลิป เนื่องในวันรายอ
รายอฮัจจีใช่ค่ะอืม
ฮาลีรายอ
ใช่ฮารีรายอค่ะ
เรียกย่อๆว่าเนื่องในวัน
รายอ
รายอก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นปกตินะ ทุกปี BRN เขาจะทำคลิปต้อนรับวันรายอ
ค่ะ
ก็จะเป็น จะเป็นอะไรที่ฝ่ายความมั่นคงจะต้องมอนิเตอร์
อืม
ว่าในแต่ละปีนั้นคลิปของ
เนื้อหาสาระ
บี อาร์เอ็น เนี่ยเนื้อหาสาระเนี่ย
เน้นอะไร
จะเปิดประเด็นอะไรจะเน้นประเด็นอะไร
ค่ะ
ปรากฏว่าครั้งนี้มันแปลกนะครั้งนี้มันแปลกครั้งนี้มันแปลกครั้งนี้มันแปลก
ค่ะ อืม
คลิป คลิปของ BRN คลิปของ BRN เอาขึ้นจอได้เลยนะฮะ
ค่ะหน้าคลิป
คลิปของ BRN
ใช่ค่ะเมื่อแปดเมษายนหกเจ็ดปีนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะ
อ่ะไม่ได้ครอบไว้เหรอฮะ
อืม
ไม่ได้ครอบไว้เหรอฮะ
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวสักครู่แต่หน้าตาประมาณนี้แหละอืม
เอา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 โอเคเอาโอเค
ค่ะ ค่ะ
ก็
แปดเมษายนอืม
เนื้อหาสาระตอนหนึ่งนะ
ค่ะ
BRN พูดในคลิปว่าชาติของเราที่จริงเขาพูดเป็นภาษา มาลายู
ใช่ค่ะแต่นี้ก็มีการคนแปลมาให้
แต่มีแต่มีการแปลเป็นไทยแล้วล่ะ
ใช่ค่ะสื่อสารความได้ดังนี้
ความตอนหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าชาติของเรา ถูกกดขี่ อัตลักษณ์ของเราถูกกำจัด
ค่ะ
วัฒนธรรมของเราถูกกลืน ศาสนาของเราถูกทำลาย
ค่ะ
และทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของเราก็ถูกปล้นอย่างเปิดเผย
โอ้เหมือนเป็นการบอกความรู้สึกอะไรบางอย่างเนอะที่มันอาจจะสะสมมานานด้วยนะพี่ดนัย
ก็เป็นข้อสังเกตนะก็เป็นข้อสังเกต
ค่ะ
คลิปของ BRN เมื่อ แปด เมษายน หกเจ็ด แตะประเด็นทรัพยากรธรรมชาติ และเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ตามข้างทางก็มีการขึ้นป้ายทวงคืนทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะด้วยเนื้อหาโทนเดียวกันเลย
เสาร์ที่ผ่านมาตอนเย็นๆ ใกล้ค่ำแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็เกิดเหตุปล้นปืนที่ ที่ทำการ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
อุทยาน ใช่ค่ะฮาลาปาลา
ก็แล้วแต่
อืมจะเชื่อมโยงกันอย่างไรหลายคนก็มองเชื่อมโยงหลายคนจะมองไม่เชื่อมโยงก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เราเรียงข้อมูล แล้วก็ได้แต่ตั้งข้อสังเกต ถามว่าทำไมเราไม่สัมภาษณ์ กองทัพภาคที่สี่หรือกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าด้วยความเคารพ พี่ๆทหาร พี่ๆทหารครับ อย่าโกรธหมาแก่นะ หมาแก่ไม่อยากสัมภาษณ์พี่แล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะสัมภาษณ์พี่ทีไร พี่มีเทปม้วนเดียวสัมภาษณ์กี่ทีกี่ทีสัมภาษณ์กี่เหตุการณ์ก็แล้วแต่พี่ก็จะมีเทปม้วนเดียว เบื่อ
ค่ะ
ไม่ได้อะไรเลย
อืม
ไม่ว่ากันนะพี่นะ แต่ถ้ามีอะไรที่มัน ที่มันอัปเดตไปกว่าไอ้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  ไอ้ไอ้เทปม้วนนั้น ก็ก็ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ก็แล้วกัน ผมรู้เลยถามเรื่องนี้จะตอบอย่างไร
อ่ะ
อ่ะจบไม่ได้อะไรหรอก
ก็นำเสนอเท่านี้